เราเจอขนุ่ม
เขาน่ากินมากเลยนะเดี๋ยวจำบาดจำบาดคนช่วยตรงกลางคนคนนี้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 ไม่เชื่ออะไรคะ
เอาตีก้นตีก้นก่อนเอาเอาโอเคโอเคโอเค ชื่อเพชรเบลวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษค่ะ
เอาสาวใหม่ค่ะตกใจหมดเลย
ชื่อน้องเพชรเปียววาวิบวับเปียววับกระยิบกระยับกระจักกระตาอมรสีมณีเจ็ดแสงค่ะ
พี่เบล บิวไม่ตีบิวไม่
นี่พี่น้องเออไม่ออก
เจอยาวขนาดนี้
ไม่จ่ายแล้วเจอเจอไม่ต่อดอย
ใช่
มือมันมันกดการเราเข้าอะไร อ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ
เอาจัดจัดตีเลยตอนนี้
เอาตื่นเต้นเหรอ ถ้าหายตื่นเต้นให้กอดมือกีตาร์หนึ่งทีหายไหม หายไหม
ไม่ไม่
หรือหรือจะกอดคนไหนดี
เดี๋ยวดิ เบอร์หน้าไม่หมึกร้อง
คนไหนอ่ะ
เนี่ยนี่คนนี้
คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอก
หน้ามันเต้นเลย
<laughs> อ่ะโอเคสาวสาว สาวสาวๆเดี๋ยวจัดแอลลันปัดนะโอเคไหมเอามามามาโชว์สเต็ปซะหน่อยหนึ่ง